มุ้งมิ้งสุดๆ พี่หมีเป็นทุกอย่างให้น้องแพน ช่างทำผมทำเล็บก็สบาย หวานเสมอต้นเสมอปลายจนตอนนี้คบหาดูใจกันมานานกว่า 10 ปีแล้ว สำหรับคู่ของนางเอกเรื่องราวดีๆ แพนเค้กเขมนิจ และสารวัตรหมีพลตำรวจโทศักดิ์สุนทร ซึ่งอีกไม่นานเกินรอแฟนๆ จะได้ยินข่าวดีทั้งคู่ในเร็ววันนี้อย่างแน่นอน แต่ล่าสุดสาวแพนเค้กได้เผยคลิปโมเมนต์น่ารักน่ารัก มุ้งมิ้งกับพี่หมีกัน2ต่อ2 โดยพี่หมีรับบทช่างทำผม ช่างทำเล็บ ส่วนตัวให้ถึงบ้านพร้อมข้อความระบุว่า ช่างจำเป็นก็ได้อยู่นะเล็บผมทำได้หมดแหละ ท่ามกลางแฟนๆ เข้ามากดไลค์คอมเมนต์แซวมากมาย